วี พี แวมโป้แล้วก็ทางด้านวอประชานิมิตนะครับ
มันมันมันอยู่ที่ความถนัดในการตัดต่อมากกว่าครับ
คือคือเมื่อก่อนนี้มันเคยเคยเล่นใช้ Adobe นะนานแล้ว นี่มันไม่ใช้เวลาแล้ว โปรแกรมเปลี่ยนแล้วก็เลย
มาดูเรื่องอันดับคะแนนกันนิดนึงครับทั้งสองทีมครับ
ไอ้ตัวนี้จะตัดต่อสวยดีมาก
ตอนนี้จ่าฝูงเนี่ยยังเป็นทางด้าน เอส ซี Power นะครับ
ใส่เสียงใส่อะไร
แมตช์ที่แล้วเนี่ยสนุกสะดุดไปครับแมตช์หนึ่ง
ใช่ใช่
ใส่ไอ้
ครับ
Adobe
title อะไรเงี้ย
Adobe Premiere
ก่อนนี้มีตัดใส่ title ใส่
ส่วนทางด้าน
ไอ้พวก
วี พี Vampo ครับ
มันมันก็อยู่ที่ที่เราถนัดโปรแกรม
ตอนนี้อยู่อันดับสิบครับ ลงสนามไปแล้วห้าครับชนะสองครับ
มันนานเลยไม่ได้ใช้มานานก็เลยโปรแกรมเก่า
มัน
แพ้ไปสามครับมีอยู่หกคะแนนครับส่วนทางด้านวอประชานิมิตรครับแมตช์ที่
ของพวกนี้มันต้องซ้อมอะครับ
ไม่ได้ใช้มาสามสี่ปีก็เลยเลิกไอ้ชุดเก่าไม่มีแล้ว
แล้วนี่ พลิกเอาชนะทางด้าน รวมเพื่อนธนบุรีมาครับ ตอนนี้มีอยู่สามคะแนนแล้วครับ อ่าเกมเริ่มแล้วครับ เป็นทางด้าน วี พี แวมโป้ครับอยู่ในเสื้อสีม่วงเกงดำครับบุกจากซ้ายไปขวาครับพบกับทางด้านวอประชานิมิตนี่มาในเสื้อแอตเลติโกมาดริดเลยครับ
โอ้คือฝนตกตกหนักนะเนี่ย เย่ข้ามน้ำเลย
เมื่อเมื่อเมื่อคืนตกหนัก เมื่อคืนนะเมื่อคืน แถวอโศกท่วมแล้ว
บอลยังอยู่ทางด้านเจ้าอาร์มจังหวะนี้เอาแล้วครับเป็นทางด้านหนึ่งครับวันนี้แม่ตัวผู้เล่นแวมโป้เนี่ยดูแล้วไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ ขาดตัวหลักเนี่ยก็คือแดนหน้าเนี่ยแหละครับเจ้าฮาร์ฟก็ไม่อยู่ครับจ๊อบก็ไม่อยู่ครับวันนี้ ต้องใช้เป็นทางด้านเบนแล้วก็ทางด้านหนึ่งเนี่ยแหละครับ ทำเกมอาจจะต้องสอสารแนวหน้า วันนี้ดูแล้ว เดิน สู้กับวอประชานิมิตก็น่าจะสนุกแหละครับโดยตัวผู้เล่นที่วอประชานิมิตนี่มาสมบูรณ์เลยครับ ผู้เล่นหลักๆนี่มากันตึมครับ
มีแววจะตกอีกนะเนี่ยคืนนี้
ขอให้เมื่อคืนอ่ะไม่เลยก็
ก็คือตกกี่ทุ่มแล้ว
โอ้โห ตีสามอ่ะผมอ่ะไม่ได้นอนเลยฟ้าผ่า เอ้าแล้วหลุดมาแตะหลบลูกนี้ยิง ไม่เข้ากรอบครับโอ้โห เสียดายไปเลยครับลูกนี้จังหวะนี้จริงๆหลุดมามีโอกาสได้เดี่ยวๆผู้สาวตูแต่หลบผู้สาวตูได้รู้ด้วยครับ เอาเซตกันใหม่ครับยังอยู่ครับบอลชนิมิต ขึ้นมาหักข้อให้โอ้โหแล้วบอลมันยัง โด่งมาเอา ข้ามหัวอีกทีหนึ่งนก ขืนมาที่หมายเลขสิบเจ็ดพง จับแล้วตีส้นกลับมา อีกทีครับอาร์ม นก เข้ามาจังหวะนี้ผู้ตีให้เล่นต่อยิงเรียบร้อยนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับหมาจนได้แล้วครับโอ้โหเป็นบอลประชานิมิตรครับ อะไรขึ้นครับวีพีบัมโป้วันนี้ แม่ตัวอาจจะยังไม่สมบูรณ์แล้วครับผู้รักษาประตูยังไม่มีครับต้องผู้รักษาประตูจำเป็นไปก่อนครับ วันนี้เจ้าบิ๊กก็ไม่อยู่ด้วยนะครับ โอ้ ต้องประคับประคองแบบนี้ต้องเอาตัวรอดให้ได้ครับทางด้าน วี พี Vampo ครับ เหมือนกำลังใจเนี่ยมันจะมาทางด้าน บอประชานิมิตรด้วยครับเพราะแมตช์ที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าเอาชนะคู่แข่งอย่างทางด้านรวมเพื่อนธนบุรีมาได้ครับที่รวมเพื่อนธนบุรีเนี่ยถือว่าเล่นดีเลยครับ แต่เอาแต่เสร็จทางด้านวอประชานิมิตรนี่แสดงว่า กำลังใจเนี่ยมาแล้วครับแล้วเปิดมาลูกนี้ยังไม่ผ่านครับหนึ่งเก็บได้ให้ครับ แล้วก็เป็นหนึ่งนี่แหละครับตัวทำเกมครับ ให้มาเบน พิงพิงไว้จังหวะนี้โอ้โหใหญ่กว่าโดนกระแทกครับลูกนี้ผู้ตัดสินให้ครับ
พูดถึงคลิปนะพี่มาน่าจะใส่ลูกเล่นเพิ่มมากกว่าเอาอัพแล้วก็แปะแปะ
เนี่ยแหละ มันต้องมันต้องมีเขาเรียกว่าต้องทำไอ้นี่ขึ้นมาก่อนเหมือนไตเติ้ลน่ะ คิดไม่ออก งานมันเยอะ มันมีวันหนึ่งกี่คลิปอ่ะวันหนึ่งอย่างว่ายี่สิบเจ็ดคู่สิบสี่คลิปอ่ะผมแค่ แปลงแล้วลงแล้วโอ้โหคอมนี่ทิ้งอยู่กับบ้านเลยเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรหรอก ซื้อมาก็ทำไอ้อย่างนี้อย่างเดียว สามลูกนี้เอาผู้ตัดสินให้เล่นต่อนะครับยังเป็นทางด้านแบมโป้ครับให้มาเบน แต่ลบ โอ้โหโดนจี้ติดเลยครับ ยิงอัดเลยครับลูกนี้ยังติดครับได้ลูกเตะมุมครับ
ไอตัดไตเติ้ลนะพี่แป๊บเดียวแล้วแหละ ไออัพเนี่ยนาน
เออนะ
คลิปหนึ่งแม่งผมลงสามร้อยเมกแม่งครึ่งชั่วโมงกว่า
เท่าไหร่ ชั่วโมงเลยเหรอ
ครึ่งชั่วโมงกว่า
ครึ่งชั่วโมง
สามสิบห้า
ตัดทั้งคืนอ่ะ
สามสิบห้านาที
แบบจริงๆใจอ่ะอยากจะตัดเป็นแบบอย่างนี้คู่คู่ด้วยมันไม่มีเวลาไงมันไม่มีอะไรที่แบบช่าง เราไม่รู้ช่วงเหตุการณ์ที่มันตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย เปิดบอลยาวมาลูกนี้ยังติดครับ ยังเก็บได้ครับบอลชนิมิตร หาผู้ตัดสินเตือนด้วยครับต้องระวังกันด้วยนะครับจังหวะการเข้าบอลครับยกบอลหลบได้ คืนเลยครับอ่าผู้ตัดสินให้เล่นต่อนะครับต่อเนื่องครับ
อย่างถ้าจะตัดไฮไลท์อะไรพวกเนี้ยพี่มัดพี่พี่มัดต้องเอาคลิปแต่ละอันมาดู
โอ้
นาน ถ้าเอาไฮไลท์อ่ะ
มันดูไม่ไหวไงเนี่ยนั่งคลิกจนมือหงิกเลย
ถ้าไฮไลท์อะนาน
ดู ดูดูพอตัดได้ช่วงเอามาแปะโอ้โหบางทีผิดพลาดนิดๆหน่อยๆก็ ก็ต้องนั่งตัดใหม่
ลองอัพบ้าง
ฟรีคิกครับยิง
เพราะเวลาเขายิงลูกบอลออกไปมันจะเร็วไงฮะ
ลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ ใช่
ถ้าโฟกัสใกล้เนี่ย ผมผมจะจับตามลูกบอลไม่ทัน
แต่ขึ้นมาลูกนี้ก็บอลออกข้างครับ
ถ้าถ้าอย่างเขาเลี้ยงบอลอะไรอย่างเงี้ย ผมซูมใกล้ได้ ผม pan in เข้าไปได้ เพราะว่ามันยังไม่ใช่จังหวะลูกยิง
พุ่มยาวให้มาเพื่อนลูกนี้โอ้โหเล่นลำบากครับ มงได้ก็จริงครับแต่ลูกนี้ไม่สามารถจะเล่นต่อเนื่องได้หรอกครับ ยังเป็นทางด้านบอลประชานิมิตครับวันนี้ดูแล้วทำยังทำผลงานได้ดีกว่าเบียดชน แล้วเก็บได้ด้วยครับตรงกลางยิงสวนเข้าไปเลยครับ ตรงกลางก็หวังพึ่งทางด้านเจ้านกเนี่ยแหละครับ เลขเจ็ดครับ หมายเลขสิบเจ็ดนี้ก็เป็นทางด้านเจ้าพงครับ ลองยิงอัดลูกนี้ฉลับครับอาจจะเป็นลูกเตะมุมครับ ดีดเข้ามาหน้าประตูลูกนี้ผ่านไปหมดเลยครับ
ที่สนามกินจาเนี่ยเขาเขาเล็กกว่านี้เยอะไหม
กว่าเมื่อหนูเขาไปเทคที่นั่นมาเนี่ยบางว่า บางว่าสี่ สนามหญ้า
ผมก็บอกว่าที่นั่นกำลังห้าจุดห้ามองดูว่ามันไม่น่าถึงนะ บอกว่าอยู่ใกล้กับที่บ้าน
ใช่บางว่าสี่เนี่ย ที่เป็นสามสนามจริงๆผมไปดูหลายครั้งแล้ว เป็นหนักหญ้า เหมือนพี่แปมอะพี่แปมเขาไม่ยอมเปลี่ยนบอกเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนไปก็
ไม่ยาวเท่าไหร่ ที่มองว่า ยาว
พอๆกันนะ
ตากันเลย
ใช่ครับพอพอๆผมว่า ก็ถือว่าได้อยู่อ่ะ ใหญ่อยู่เหมือนกันใช้ได้ เขาลงทุนเปลี่ยนหญ้าหญ้าเทียมสนามนึงก่อน ผมว่าพูดที่เกียจขอลงทุนเลย
ใช้ยาก
ส่วนส่วนมากนะแต่เขา คนเล่นเนี่ยชอบชอบอยากเล่นหญ้าใหม่เพราะว่ารองเท้ามันจะไม่ค่อยสึกอ่ะหนูรองเท้าบางคนเขา อย่างคู่เมื่อวานคู่มีเจริญอย่างเงี้ยฮะ ที่ที่จะมีแต่ คือเขาชอบซื้อรองเท้า
ให้มาตรงกลางหนึ่งจ่อมาลูกนี้แปะโอ้โหชนเสาครับ
ตัว ตัวท็อป ราคาบางทีแปดพัน
ยังไม่ได้ประตูอีกทีครับหนึ่งยิง
พอหญ้ามัน
ตกคืนแปะโอ้โหยังเหนียวครับ
พอหญ้ามันต่ำ พอหญ้ามันต่ำ
ไม่ได้ประตูตีเสมอสักทีครับแม่วีพีแวมโป้ครับแม่จ่อมา
มัน มันไม่ทนกับกับกับ ตัวอย่างนี้อะหนู
จังหวะนี้ถือว่าจ่าๆแล้วล่ะครับ หนึ่ง
ฟังเลย อ่าเดี๋ยวพี่พี่สั่งเอง ไม่เอามา
เพราะว่าที่ผมเล่นมาแถวๆเนี้ยสนามอาหนูดีสุดแล้ว
หมุนมาเก็บได้ครับ
คือตอนนี้ก็
โอ้โหตอนนี้ใจ
ว่า ว่าจะไล่สักปีไหว
ถึงเลยครับ
ผมว่าไม่ไหว
มาแน่หนูต้องรอหมดหน้าฝนก่อน
ใช่ครับต้องรอหมดฝน
ตอนนี้ก็พยายามเอ่อ เปลี่ยนเปลี่ยนยางเปลี่ยนลูกยางเม็ดยาง
แต่ผมว่าเอาออกอ่ะดีกว่านะ
เนี่ยก็เปลี่ยนเปลี่ยนออกแล้วก็เยอะเลยออกเยอะแล้วเปลี่ยนใหม่
เออ เนี่ยดูแล้วมันขาวขึ้น
เพราะ
แต่แต่ใส่น้อยลง
เพราะว่าผมไปเตะที่พระรามสอง เขาก็เพิ่งเปลี่ยนแต่เขาเขาเปลี่ยนเกรดหญ้าลงมาหน่อยนึงแต่มันก็ก็ยังโอเค
ใช่ใช่เห็นฟุตซอลปลาวันนั้นพี่แววอ่ะเออเขาเปลี่ยนอยู่
แต่เขาใช้เกรดหญ้า drop ลงหน่อย
ก็คนนั้นแหละคนที่เข้าไปเปลี่ยนอ่ะชื่ออะไรอ่ะหนูคนนั้น ที่ชื่อเล้งเหรอครับชื่อเล่นเขาอ่ะใช่ไหม หรือว่าอะไร
ของเทคนิคอะ
น่าใช่ครับน่า
ถ้าเทคนิคของเล้ง
ที่เดียวกันอยู่แล้วครับ
เออ
ที่เดียวกันนะ
ตอนนี้มีหลายเจ้าเยอะแยะเลย
แต่เขาก็มีเกรดที่มันไอ้นี่ไงครับ มันมีหลายเกรดแล้วไงเดี๋ยวนี้แต่ก่อนมันยังไม่
โอ้โหจังหวะนี้ไม่ได้ประตูเพิ่มครับทางด้านวอลประชานิมิตร
มี นี่หลุดหลายทีแล้ว
โอ้โห ทั้งคู่เนี่ยมีโอกาสทำประตูทั้งสองทีมนะครับทั้ง วี พี เวปโป้และทางด้านวอลประชานิมิตรเนี่ยนะครับ
เขาไม่มาขายว่าวันธรรมดา เขาอยู่วันจันทร์เหรอ
เออกาแฟ กาแฟเขาศุกร์เสาร์อาทิตย์
ขายศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันธรรมดาไม่ว่างทำงานประจำอะไรเงี้ย
ก็ว่างเนี่ย งาน
ผม ก็โอเคนะเนี่ย เต็ม
แต่ลูกนี้แม่ยังยาวอยู่ครับ
ร้านกาแฟนะหนูถ้าจะเอาคนเต็มนู่นข้างหน้า ติดถนน
ไปติดเรือถนนเหรอ
เลียบถนนมันเลยจากตรงนั้นมามันก็ยัง มันเป็นทางผ่านรถมันเขาเห็นมันก็ยังไงนี่
ก็มากินด้วยใช่ไหม
แต่หลบได้ตรงกลางไม่ผ่านเจ้าหนึ่งครับเอาแล้วจากนี้จังหวะจะสวนกลับมาแล้วครับหนึ่งแตะยาวครับโอ้โหลูกนี้ โดนตูมเดียวครับ
เพราะว่าคนเตะบอลนะหนูร้านเวลาหน่วยเหนื่อย
แฟนบอลนะแม่ผู้ตัดสินให้
ก็
ย้อนมาเป็นทางหน้าวี
เกตเลต
พี แบมโบ้แล้วครับเป็นได้ฟาวครับ
ก็มันเขาก็จะไม่ค่อยกินกาแฟ
ไม่ไม่ค่อยกินกาแฟ
ยกเว้นขับเขาพาแฟนมาแฟนเขาถึงจะไปซื้อ
ฟรีคิกอยู่ในตัวเองเล่นเร็ว จังหวะนี้โอ้โหรับแรกเนี่ยไม่ดีครับยังซ้ำอีกทีนึงได้รับอยู่มันเลยครับ เปิดยาวๆมาอย่างนี้ก็เข้ามือผู้สาประตูแล้วครับ ตอนนี้ข้างสนามเนี่ย วี พี แมมโป้เนี่ยยังมีตัวผู้เล่นมาเพิ่มเติมแล้วครับก็ เดี๋ยวต้องดูครับว่าจะมีการขยับตำแหน่งไหนหรือเปล่าครับถึงตรงนี้นี่เจ็บผู้เล่นเนี่ยยังไงอย่างนั้นเลยครับสตาร์ทมา เหยียบมาลูกนี้ยังเป็นบอลประชานิมิตรครับเก็บแถวสองได้ให้มาพงเข้าขวาหยอดมาโอ้โห ท่ายากไปหน่อยครับลูกนี้
อันนี้จะสี่ปีกว่า
ไอเดียดีครับ
ผมว่าถ้าเปลี่ยนก็ดึงคนได้อีก
ข้างสนามนี่มีการ ส่งแผนแล้วล่ะครับ ขึ้นนำอยู่ หนึ่งศูนย์ ครับเวลาตาม scoreboard ตอนนี้เหลือประมาณเจ็ดนาทีเศษๆครับ
คือเราเปลี่ยนเราก็ไม่อยากลดลดเกรด โอเคไหมถ้าถ้าลดเกรดก็ โหหมดแล้ว นี่ถ้าไม่ลดเกรดก็ราคาก็ ก็นู่นแหละ ก็เป็นล้านนี่แหละ
โอ้โห
ถ้าเกรดเดิมนะมาล้านห้า
สามล้านห้านี่ นี่รวมทำพื้นแล้วใช่ไหมครับ
มา ทำพื้นด้วยสองล้านห้า
พอย่าง ทำพื้นอีกล้านหนึ่งเลยครับ
เออเก้าเก้าแสนกว่า
โคตร โคตรแพงเลย
ทำพื้นที่เก้าแสน
อย่างนี้ถ้าเราลื้อก็ต้องทำพื้นอยู่ดีนะถูกไหมครับหนู ต้องเพิ่ม
แต่ไม่ไม่
ไม่ไม่เยอะแล้วเนอะพอเติมมาอาจจะไม่มากแล้วใช่ไหมครับ
เล่นเร็วเลยครับมานกลูกนี้โอ้โหโดนตัดด้านล่าง อันตรายครับ โดน
ช่วงช่วงช่วงเปลี่ยนเนี่ยสิบห้าล้านเนี่ย สองปีเปลี่ยนเพื่อสิบห้าล้า เปลี่ยน
ผมว่าหนูต้องค่อยๆไล่มากกว่าเปลี่ยนทีเดียวผมว่าไม่
ก็ตอนนั้นเปลี่ยน ทยอยอ่ะ หกหกเดือนทำครั้ง
เขี่ยมายิงติดบล็อกครับลูกนี้
หกเดือนแรกเออทำนี่ปั๊บหกเดือนต่อไปทำสามสี่ หกเดือนต่อไปก็ทำสามสี่เออสองสาม หกเดือนต่อไปก็ทำห้าหก ใช้เวลาสองปีอ่ะเปลี่ยน
เป็นลูกเตะมุมครับเล่นสั้นๆมาลูกนี้เปิดจัดเข้ามาหน้าประตูผ่านไปหมดเลยครับข้างสนามจะมีการน่าจะมีการขยับแล้วครับตอนนี้ มายืนรอนี่นะเป็นเจ้าหาครับ จะเปลี่ยนใครออกครับ ยังหาจุดลงตัวไม่ได้ว่าจะเปลี่ยนใครออกครับพี่หมอ เพราะฮาร์ฟนี่มาเนี่ยเล่นตำแหน่งเป็นศูนย์หน้าแน่ครับแนวรุกอยู่แล้วครับตำแหน่งแรกครับเปลี่ยนแล้วครับถูกเปลี่ยนลงมาครับฮาร์ฟ ใส่แนวรุกเข้ามาแล้วครับตอนนี้ ข้างสนามยังมีเจ้าบิ๊กด้วยครับตอนนี้ก็มามาเป็นสำรองแล้วล่ะครับ ขาดไปขาดหายไปก็คือทางด้านเจ้าจ๊อบแหละครับไม่อยู่ครับ โอ้สถานการณ์แบบนี้เหลือเชื่อครับ
แล้ว แล้วมิดฟิลด์ไอ้ยาเก่าเลย
หญ้าเก่าครับ
ใช้ใช้ดี
ก็ ก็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  ดีไหมก็เอาก็ใช้ได้ ใช้ได้
แล้วอย่าทำที่ด้วยก็ใช้ยาเก่า
ใช่ครับใช่ พูดมาเหมือนกัน
ที่ที่ คุณครูของกิจจาเขาบอกว่า ราคา เขาบอกว่ายายาหกร้อยห้าสิบ
ไงนะครับ
แต่ของ วอเตอร์เทคเนี่ยมาพันแปด มียา
คุณภาพมันจะขนาดไหน สี่บาทครึ่งครึ่งนี่
โอ้โหยิงลูกนี้ชนเสาอีกแล้วครับยังไม่ได้ประตูตีเสมอนะวีวีบัมโบ อีกทีครับหนึ่งเก็บบอลตรงกลางได้ครับรีบคายแล้วครับหมางขวางหงางยิง สองแตะโอ้โหยังรับได้ครับจังหวะสองครับ ช่วงเวลาแรกเนี่ยเหลือประมาณสามนาทีครับ เบน ขอมาตรงกลางหนึ่งยิงโอ้โหมือเดียวยังปาดทิ้งให้อีกครับ
เขาก็วิ่งมาวางให้เป็นชาติแล้ว เขาก็วิ่งมาวางให้เป็นชาติแล้ว
โอ้ โปมาเป็นชุดเหมือนกันแล้วตอนนี้แวมโป้ ทุ่มอัดไปตรงกลางมงเอาแล้วครับโอ้โหนี่โชว์ประโมงครับสมบูรณ์แบบจริงๆครับ โอ้โห จากเสาสองแล้วครับถือว่าคนทุ่มนี่ทุ่มดีเหมือนกันครับคนทำประตูก็ทำได้เยี่ยมครับมาโหม่งลูกนี้ก็เรียกว่า สมบูรณ์แบบครับโหม่งสะบัดออกไปเสาสองครับเอาข้างสนามขอเปลี่ยนแล้วบอลประชานิมิตเดี๋ยวรอเพื่อนออกมาก่อนครับ เดี๋ยวรอเพื่อนออกมาก่อนนะครับรอเพื่อนออกมาก่อนครับ จะเปลี่ยนคนไหนเดี๋ยวรอเพื่อนออกมาแล้วก็ ตัวเองก็เข้าไปแทนได้เลยครับ ตีเสมอแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับในช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกครับตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณสองนาทีครับ
เดี๋ยวพี่มัดติดเอง หลังเข้าเบน ติดจุดติดไว้ให้พี่มัดก่อนเดี๋ยวพี่มัดลงมาติดเอง
ปั๊มกันนะลูกนี้ ออกไปด้านนอกครับ สกรีนกลับมาอย่างรวดเร็วครับ
วี ไอ พี เวนโป
เตะมุมครับ เป็นหน้าเจ้าหนึ่งเองเลยครับ ไหลขึ้นมายิงหน้าประตูเอ้าบอลสะท้อนกลับมาหนึ่งอีกทีหนึ่งขึ้น เหลี่ยมเดิมยิงโอ้โหลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบอีกครับ อยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ กำลังเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วนะครับ ครึ่งแรกเนี่ยทดเวลาบาดเจ็บผู้ตัดสินให้สัญญาณมาทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีนะครับ เอ้าโบประชันนิมิตหลุดมาล็อกหลบหนึ่ง พงยิงติดโอ้โหแล้วบอลยังไม่เข้าทางครับ เตะสวนขึ้นมาจะให้ฮาร์ฟโอ้โหลูกนี้มันย้อนหลังฮาร์ฟแล้วครับ ไม่เป็นไรครับแม่หมอประชานิมิตรบอมเข้ามาใหม่แล้วลูกนี้ไม่ผ่านนะครับ หนึ่ง พง เอาถึงครับฮาร์ฟฮาร์ฟนี่ตัวใหญ่ครับโอ้โหบังลูกนี้แต่ยังเล่นต่อไม่ได้ครับล็อกเข้าขวาให้ครับฮาร์ฟเข้าขวายิงแน่ๆอยู่แล้วครับลูกนี้ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับหนึ่งนาทีนะครับย้ำเลยครับ ต้องเล่นแล้วครับโอ้ เปิดขึ้นมาให้ทางด้านนก จับลูกนี้ดูเล่นต่อได้เปล่าได้ด้วยครับนกเขี่ยเข้าซ้ายหาเหลี่ยมยิงโอ้โหล้มตัวรับเซฟได้ครับลูกนี้ถือว่า super save เลยครับช่วยให้ วี พี เปโป้ไม่โดนครับช่วงท้ายยิงอีกทีหนึ่งก็ไม่เข้ากรอบแล้วครับนก ยังเหนียวแน่นเลยครับ ผู้รักษาประตูจำเป็นนะครับ โอ้จริงเนี่ยไม่อยู่ครับ ยังมาไม่ทันครับน่าจะติดน้ำครับ เมื่อคืนฝนตกหนักครับน้ำท่วมเลยกรุงเทพครับ ใครอยู่กลางเมืองนี่โอ้โหหนักเลยครับ หาดูหาโอ้โหดูครับหลอกสองคนบอลมาถึงเบนด้วยให้มาหนึ่งตั้ง แปะโอ้โหเตะครับ เอ้ยยกไม้ยกมือขอโทษน้องเลยจริงๆเนี่ยฮาร์ฟยืนนะครับเสาสองนี่รออยู่ครับ หนึ่ง ยังไงครับวางบอลขวางออกมาครับทางด้านขวาเบียร์ไม่ทันแล้วครับตรงนี้ แล้วก็เป็น action สุดท้ายครับผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครึ่งเวลา